วันนี้โชว์มีพระเอกในดวงใจมาแนะนำให้รู้จักนะ เป็นตัวช่วยประหยัดเวลาให้โชว์ได้เยอะมากเลยนะ แล้วก็ช่วยปกปิดรอยได้ดีมากเลย นี่เลย นี่ให้ดู ตัวนี้นะครับผม อิเคเมนนะ เป็นรองพื้นสำหรับคุณผู้ชายโดยเฉพาะเลยนะ ค่า เอส พี เอฟ ของเขาเนี่ยสูงถึง ยี่สิบห้า พี เอ บวกบวกบวกเลยนะครับผม กันน้ำ กันเหงื่อ คุมมันนะ ปกปิดรอยสิวได้ รวมถึงเนี่ยการใช้งานเนื้อของเขาเนี่ยจะบางเบามากเลย เดี๋ยวนี้ลองใช้ให้ดูนะ อ่ะ ใช้นิดเดียวพอนะครับผม เดี๋ยวนี้เกลี่ยๆให้ดู อ่ะ เกลี่ยๆตรงนี้ให้ดู นี่ เกลี่ยง่ายมาก เนื้อบางเบามากเลย นี่ เห็นไหม ลองเอาสเปรย์นะครับผมมาฉีดให้ดูว่าคุณสมบัติของเขากันน้ำได้ด้วยนะ เวลาแบบว่าเราไปออกกำลังกายใช่ไหม แบบเหงื่อออกอะไรอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยมันก็จะสามารถกันน้ำได้เห็นปะ น้ำมันเป็นแบบหยดๆอย่างนี้ปะ แล้วแบบเวลาถ้าเหงื่อออกใช่ไหมเราก็แบบซับเหงื่ออยู่แล้ว เราไม่ได้แบบเช็ดที่หน้าแรงอยู่แล้วเห็นไหม เดี๋ยวตัวเนี้ยจะลองใช้ที่หน้าให้ดู ใช้แค่แบบ ไม่เกินสองปั๊มนะครับ ก็แบบคือแบบมันก็ทั่วหน้าแล้วอะ ออกแดดได้ด้วยนะ เราจะใช้คู่กับกันแดด มีค่า เอส พี เอฟ สูงกว่านี้ก็ได้นะ ตัวนี้มันเหมือนคุณสมบัติเขาอะก็เป็นกันแดดกันเหงื่อให้อยู่แล้วอะเนี่ยเกลี่ยง่ายมากแค่นี้เอง ไม่ต้องใช้แบบฟองน้ำหรือแบบตัวอุปกรณ์อะไรช่วยเกลี่ยเลย หน้าเนียนขึ้นเยอะเลย ดู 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 เห็นไหม จบแล้วแค่นี้เอง แล้วแบบก็ออกไปทำงานได้ บางคนอาจจะใช้เป็นวิตามินซีก่อนที่จะใช้รองพื้นก็ได้ แล้วก็ใส่กันแดดไปเพิ่มถ้าแบบกลัวแดดเมืองไทยมันแรงมากอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ดีมากเลย ฝากไว้ด้วยนะ อิเคเมนนะ ตัวนี้พระเอกของเราเลย